สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่หนึ่งงานบ้านค่ะ เรื่องของใช้ส่วนตัวแบบฝึกหัดหน้าที่แปดนะคะ หมอน ประโยชน์ใช้หนุนเวลานอน วิธีการดูแลรักษานำมาผึ่งแดดทุกสัปดาห์ และซักทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง ถ้าไม่ดูแลรักษา หมอนสกปรก มีไรฝุ่น เป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ค่ะ รองเท้า ประโยชน์ ห่อหุ้มเท้าปกป้องการเกิดบาดแผล วิธีการดูแลรักษา เคาะดินหรือฝุ่นออก จากนั้นทำความสะอาดตามประเภท แล้วจัดเก็บในชั้นวางหรือตู้ ถ้าไม่ดูแลรักษา รองเท้าสกปรก เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค เท้าอาจเป็นเชื้อราได้ค่ะ แปรงสีฟัน ประโยชน์ ใช้ทำความสะอาดฟัน วิธีการดูแลรักษา ล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้ง ไม่ควรใช้หรือเก็บร่วมกับผู้อื่น ถ้าไม่ดูแลรักษา เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ทำให้ช่องปากติดเชื้อ หวีค่ะ ประโยชน์ ใช้จัดแต่งทรงผม วิธีการดูแลรักษา ดึงเส้นผมออก แล้วล้างทำความสะอาดสัปดาห์ละสองครั้ง ด้วยน้ำสบู่อุ่นๆค่ะ ถ้าไม่ดูแลรักษาเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ทำให้หนังศีรษะเป็นเชื้อรานะคะ เสื้อผ้าค่ะ ประโยชน์ ใช้ปกปิดร่างกาย เพื่อให้ทนต่อสภาพอากาศ ร้อน หนาว วิธีการดูแลรักษาหลังใช้ควรซักทำความสะอาดผึ่งแดดให้แห้งแล้วพับเก็บ ถ้าไม่ดูแลรักษาเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ แปด นี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามค่ะ นักเรียนเลือกภาพของใช้ส่วนตัวมาหนึ่งชนิด จากนั้นวงกลมล้อมรอบภาพ แล้วตอบคำถามค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะ วงที่หมอนนะคะ ชื่อของใช้ส่วนตัวนะคะ หมอน ประโยชน์ของของใช้ส่วนตัวนะคะ ใช้หนุนเวลานอนค่ะ วิธีการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว นำมาผึ่งแดดทุกสัปดาห์และซักทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละสองครั้งค่ะ ถ้าไม่ดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวจะเกิดผลอย่างไร หมอนสกปรกค่ะ มีไรฝุ่น เป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ค่ะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อย อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ